สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเรามาพบกันในเนื้อหาเรื่อง การอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะคะ เขาบอกว่าวัฒนธรรมไทยน่ะมีความสำคัญและก็มีคุณค่าต่อสังคมไทยเป็นอย่างมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราทุกคนนะคะในสังคม ไม่ว่าจะเป็นในหน่วยงานภาครัฐในสถานศึกษา หรือประชาชนทั่วๆไปนะคะ จะต้องร่วมกันในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะคะ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่มีคุณค่า และก็บ่งบอกถึงวิถีชีวิตนะคะ ควบคู่อยู่กับสังคมไทย และก็มีการสืบทอดเป็นมรดกจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ ซึ่งวิธีการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนั้นจะทำได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ชั่วโมงที่แล้วนะคะ คุณครูก็ได้อธิบายในเรื่องของวัฒนธรรมนะคะว่าวัฒนธรรมคืออะไรนะคะ วัฒนธรรมคือ everything หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะซึ่งประกอบไปด้วยวัฒนธรรมที่เกิดจากวัตถุนะคะ อาหารการกิน และก็กิริยาท่าทางนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นหลักฐานแสดงถึงวัฒนธรรมของเรานะคะ รวมไปถึงประเพณีทัศนคตินะคะ อันเกิดจากวัฒนธรรมนะคะสิ่งเหล่านี้ทำให้เราเนี่ยเรียนรู้ความเป็นตัวเรานะคะ อย่างทุกวันนี้ ฉะนั้นเราจะต้องพยายามที่จะศึกษาวัฒนธรรมของตัวเอง ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ แล้วก็อนุรักษ์ไว้ให้อยู่ตราบนานเท่านาน เพื่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ ได้รู้จักวัฒนธรรมของเรานะคะค่ะก่อนอื่นนะคะ เรามาดูความหมายของการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะคะว่าหมายถึงอะไร การอนุรักษ์หมายถึงการปกป้องรักษาไว้นะคะทำนุบำรุงถนอมไว้มิให้สูญหาย แล้วก็คอยดูแลเอาใจใส่มิให้ถูกทำลาย แล้วก็บูรณะซ่อมแซมนะคะ นี่คือความหมายโดยรวมนะคะของการอนุรักษ์ว่าการอนุรักษ์มีวิธีการอะไรอย่างไรบ้างนะคะ ทีนี้การอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนั้นนะคะ จะต้องอาศัยความร่วมมือนะคะของคนไทยทุกคนนะคะ มาดูกันซิว่ามีวิธีการอะไรบ้างนะคะ อันที่1นะคะ 1 จะต้องมีการศึกษาค้นคว้า และวิจัยวัฒนธรรมนะคะ รวมทั้งวัฒนธรรมท้องถิ่นด้วยนะคะ ทั้งที่มีการรวบรวมเอาไว้แล้ว แล้วก็ยังไม่ได้มีการศึกษาไว้นะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อให้นักเรียนนะคะได้ทราบความหมายและความสำคัญของวัฒนธรรมนะคะในฐานะที่เป็นมรดกของไทยอย่างถ่องแท้ เพราะว่าความรู้ดังกล่าวนะคะก็จะเป็นรากฐานของการดำเนินชีวิตนะคะเพื่อให้นักเรียนได้เห็นคุณค่านะคะทำให้เกิดการยอมรับ และสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเหมาะสมต่อไปนะคะซึ่งเป็นความรู้ที่เกิดจากการศึกษาค้นคว้าวิจัยแล้วนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 คือ ส่งเสริมนะคะให้ทุกคนเห็นคุณค่า ร่วมกันรักษาเอกลักษณ์นะคะทางวัฒนธรรมของชาติ และท้องถิ่นนะคะเพื่อสร้างความเข้าใจและมั่นใจให้แก่ประชาชนนะคะในการที่จะปรับเปลี่ยนและก็ตอบสนองนะคะกระแสวัฒนธรรมอื่นๆอย่างเหมาะสมนะคะข้อที่3นะคะการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะคะ ทำได้โดยการรณรงค์นะคะให้ประชาชนและภาคเอกชน ตระหนักในความสำคัญของวัฒนธรรมนะคะว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยต้องให้ความรับผิดชอบร่วมกันนะคะต้องให้ความสำคัญร่วมกันในการที่จะส่งเสริมสนับสนุนนะคะประสานงานและก็บริการความรู้แก่ประชาชน รวมทั้งความรู้ในเรื่องของวิชาการนะคะการระดมทุนทรัพย์นะคะสำหรับจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมต่างๆอย่างเช่นประเพณีลอยกระทงวันสงกรานต์นะคะ ประเพณีที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมท้องถิ่นซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ก็ได้ระดมทุนหรือว่ามีส่วนสนับสนุนในการที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนั้นให้คงอยู่นะคะ ข้อที่ 4 ก็คือการส่งเสริมนะคะแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศนะคะโดยการใช้ศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยเป็นสื่อสร้างความสัมพันธ์นะคะระหว่างกันและกันอย่างเช่น ตัวอย่างโรงเรียนไทรน้อยนะคะคุณครูณัฐวีก็ได้มีโอกาสนะคะนำนักเรียน ชมรมนาฏศิลป์นะคะ ไปศึกษาแลกเปลี่ยนนะคะวัฒนธรรมจากประเทศเกาหลีมาแล้วนะคะโรงเรียนของเราก็ได้ทำชื่อเสียงให้กับประเทศนะคะโดยการนำวัฒนธรรมนี่แหละนะคะไปแลกเปลี่ยนนะคะกับวัฒนธรรมนานาชาตินะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นวิธีการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยอีกทางหนึ่งนะคะ ต่อมาข้อที่ 5 คือ การสร้างทัศนคติความรู้ ความเข้าใจนะคะว่าทุกคนเนี่ยมีหน้าที่นะคะในการที่จะเสริมสร้างฟื้นฟูและดูแลรักษาสภาพแวดล้อมทางธรรมชาตินะคะ ซึ่งจะเป็นบ่อเกิดของวัฒนธรรม รวมแม้กระทั่ง วัฒนธรรมที่เป็นสมบัติของชาตินะคะ แล้วก็มีผลโดยตรงของในชีวิตความเป็นอยู่นะคะของทุกคน เหมือนกับว่าวัฒนธรรมนั่นคือวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเรานะคะ ข้อที่6นะคะก็คือการจัดทำระบบเครือข่ายสารสนเทศเนี่ยก็เป็นการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะเข้ามาเป็นตัวช่วยในการที่จะ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยรวมทั้งการเผยแพร่วัฒนธรรมของเราด้วยนะคะ ทีนี้ใช้ระบบเครือข่ายสารสนเทศนะคะ สร้างนะคะ อันนี้ใช้ทางด้านวัฒนธรรมเพื่อเป็นศูนย์กลางนะคะในการเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ผลงานนะคะให้กับประชาชนได้เข้าใจ ในการที่จะเลือกสรร ตัดสินใจนะคะและ ปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมนะคะคือปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมของตัวเองเนี่ย ให้เหมาะสมกับวิถีชีวิต หรือการดำเนินชีวิตนะคะ ทั้งนี้สื่อมวลชนนี่แหละนะคะควรที่จะมีบทบาทในการส่งเสริม และก็สนับสนุนงานด้านวัฒนธรรมมากยิ่งขึ้นอย่างเช่น การเผยแพร่ทางสื่อวิทยุออนสื่อทางโทรทัศน์นะคะอินเทอร์เน็ต Facebook นะคะหรือ สื่อออนไลน์ต่างๆนะคะให้วัฒนธรรมเนี่ยสามารถที่จะ ส่งไปถึงนะคะ ผู้ที่ ต้องการในการที่จะรับชมรับฟังหรือแม้กระทั่งถ่ายทอดวัฒนธรรมนะคะจากสื่อต่างๆไปยัง คนรุ่นต่างๆได้อย่างเหมาะสมนะคะหรือแม้กระทั่ง เผยแพร่ไปยัง ต่างประเทศนะคะเพื่อที่จะนำวัฒนธรรมของเราเนี่ยให้เป็นที่รู้จัก ของชาวต่างประเทศอย่างเช่นการจัดการแสดงนะคะเวทีระดับโลกการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์วัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะผ่าน YouTube ผ่าน Facebook ผ่าน TikTok หรือผ่าน LINE อย่างนี้นะคะเป็นการนำสื่อนะคะและก็เทคโนโลยีมาใช้ในการที่จะส่งเสริมนะคะและก็อนุรักษ์วัฒนธรรมของเรานะคะอย่างเช่นเผยแพร่ ประเพณีลอยกระทงนะคะเผยแพร่ประเพณีลอยสงกรานต์นะคะ ผ่านช่องทางที่ผู้รับสามารถรับสารได้ง่ายนะคะ ค่ะในฐานะที่นักเรียนนะคะเป็นเยาวชนคนหนึ่งนะคะนักเรียนจะมีวิธีการอย่างไรบ้างนะคะ ที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยอย่างง่ายๆได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจะมีวิธีไหนบ้างนะคะ อันที่1นะคะ1ก็คือเรียนรู้ประเพณีนะคะทางศาสนา ของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนับถือศาสนาเดียวกันกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือไม่นะคะ การที่นักเรียนพยายามจะศึกษาวัฒนธรรมทางศาสนาของตัวเองเนี่ย มันก็เป็นส่วนช่วยที่ทำให้เราเข้าใจวัฒนธรรมของตัวเองมากขึ้นนะคะ เช่นศาสนาที่เกี่ยวข้องกับภาษา ประวัติศาสตร์นะคะ พฤติกรรมส่วนบุคคลนะคะ ทำให้เราเนี่ยรู้จักคุ้นเคยกับศาสนาบ้านของเรานะคะ เช่นศาสนาพุทธนะคะ ก็ร้อยละ 95 เลยที่คนไทยนับถือศาสนานี้นะคะ แล้วก็ยังมีศาสนาอื่นๆ การที่เราเรียนรู้เข้าใจศาสนาของตัวเองนะคะ ก็จะทำให้เราเข้าใจวัฒนธรรมด้านอื่นๆนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของคำสอนนะคะ การ ได้รับคำชี้แนะนะคะ จากผู้เชี่ยวชาญช่วยอธิบายหลักธรรมคำสอนต่างๆให้เราฟังนะคะ อันนี้เราก็จะมีส่วนส่งเสริมวัฒนธรรมด้านอื่นๆได้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะ อันที่2 การพูดภาษาบ้านเกิดงานนักเรียนนะคะ ที่ เรียนโรงเรียนไทรน้อยนะคะ บางคนมาจากต่างถิ่นนะคะ มาจากภาคอีสานบ้าง ภาคใต้ก็มีบางส่วนนะคะ แล้วก็ภาคเหนือ ภาคกลาง แล้วก็รวมทั้ง นักเรียนที่เป็น เจ้าของถิ่นนะคะ ไทรน้อยนะคะ ภาษาพูดนะคะ สำเนียง มันย่อมจะมีความแตกต่างกันนะคะ เขาบอกว่า ถ้านักเรียนนะคะ รู้ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งมาจากต่างถิ่นหรือท้องถิ่นกับเรานะคะ เราก็จะไปพูดคุยเป็นภาษาเดียวกันกับเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะอนุรักษ์ภาษาถิ่นนะคะของเรา หรือแม้กระทั่งการพูดภาษาถิ่นกับเพื่อนนะคะ ให้เพื่อนได้เรียนรู้เข้าใจภาษาของตัวเอง อันนี้ก็จะเป็นการนำภาษาถิ่นมาเผยแพร่แลกเปลี่ยนนะคะ อย่างเช่นคนอีสานแลกเปลี่ยนกับคนเหนือนะคะ เป็นการ เขาเรียกว่า เรียนรู้ภาษาและก็วัฒนธรรมซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะมีการ บางคนนะคะ จะมีแอบฟังเพื่อนนะคะ แอบฟังเพื่อนพูดภาษาถิ่น หรือมีการใช้ภาษาถิ่นตอบโต้นะคะ ซึ่งกันและกันนะคะ อันนี้ก็ เขาเรียกว่าเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมทางด้านภาษานะคะ ต่อมานะคะ การทำอาหารพื้นบ้านนะคะ การฝึกทำอาหารพื้นบ้านหรืออาหารแบบตำรับโบราณนะคะ ก็จะเป็นอีกวิธีการหนึ่งนะคะ ที่ จะช่วยในการอนุรักษ์วัฒนธรรมทางด้านอาหารนะคะ อย่างเช่นการเรียนรู้จากคุณยายนะคะหรือแม้กระทั่งการฝึกทำสูตรขนม หรือ ได้สูตรเคล็ดลับต่างๆจาก พ่อแม่หรือจากคุณยายที่สอนเราในเรื่องของ การปรุงอาหารหรือการประกอบอาหารรวมทั้งการทำอาหารคาวหวานต่างๆนะคะอย่างเช่นในเรื่องของ นักเรียนอาจจะเรียนรู้การทำเมนูง่ายๆนะคะจากแม่หรือจากคุณยายนะคะให้ท่านได้สอนสูตรอาหารให้กับเรานะคะซึ่งเป็นสูตรตำรับโบราณนะคะที่ไม่เหมือนใครนะคะว่าท่านจะมี วิธีการหรือ กลเม็ดเคล็ดลับอะไรนะคะในการ ปรุงอาหารให้อร่อยนะคะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่สืบทอดวัฒนธรรมทางด้านอาหารด้วยนะคะ ต่อมาก็คือการเรียนรู้ ศิลปะวัฒนธรรมของตัวเองนะคะ อันนี้ นักเรียนอาจจะเรียนรู้นะคะในเรื่องของ การแต่งกายนะคะดนตรีศิลปะเรื่องเล่านะคะ ก็จะเป็นการแต่งกาย ดนตรี ศิลปะหรือแม้กระทั่ง เรื่อง เล่าต่างๆจากคนเก่าคนแก่นะคะ แล้วก็ยังมีสิ่งอื่นๆเยอะแยะมากมายนะคะที่ เขาเรียกว่าเป็นแบบฉบับเฉพาะของตัวเราเองนะคะบ้านเรานะคะ มีผู้คนมากมายที่จะยินดีและก็สอนนะคะเล่าถึงวิถีชีวิตของเขาให้ฟังอย่างเช่น งานอดิเรกนะคะของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายในสมัยก่อนทำอะไรนะคะ หรือแม้กระทั่งการประกอบอาชีพนะคะงานหัตถกรรมต่างๆอันนี้เราก็สามารถที่จะเรียนรู้นะคะ ความเป็นตัวตนของตัวเอง เรียนรู้ศิลปะประจำท้องถิ่นนะคะของเรา หรือแม้กระทั่ง การใช้เทคโนโลยีนะคะ ที่ เขาบอกว่าผู้คนนะคะที่ใช้เทคโนโลยี ไม่ซับซ้อนมักจะถูกมองว่าเป็นคน ไม่มีความรู้หรือไม่ค่อยฉลาดนะคะเรื่องนี้ไม่จริงนะคะพวกเขาจะต้องใช้เครื่องมือให้เหมาะสมกับ สถานภาพหรือกับสภาพแวดล้อมของตนฉะนั้นเครื่องมือทุกชิ้นนะคะจึงเกิดจากภูมิปัญญานะคะของผู้คนทั้งสิ้นเครื่องมือที่ทำจากหินนะคะอย่างเช่น หินศิลาครกนะคะหรือแม้กระทั่งงานปั้นต่างๆเป็นหนึ่งในวัตถุทางวัฒนธรรมที่เก่าแก่นะคะเครื่องมือเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงทักษะและก็ ความรู้ของคนยุคโบราณในการนำหินเนี่ย มาใช้ในการ สร้างสรรค์ศิลปวัฒนธรรมเช่นในเรื่องของปราสาทราชวังต่างๆนะคะ ต่อมานะคะก็คือการหาเวลาพูดคุยกับคนในท้องถิ่นนะคะ เขาบอกว่า เราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องพบปะผู้คนแค่เฉพาะตอนที่ ไปเที่ยวในวันหยุดนะคะแต่ว่าเราสามารถที่จะ พบปะพูดคุยนะคะกับผู้ที่มีความรู้หรือผู้ที่มีภูมิปัญญานะคะทรงความรู้ทางด้านวัฒนธรรมได้อย่างหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้จากการสัมภาษณ์อ่านหนังสือและก็การชมพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะคะ สิ่งต่างๆนี้ถ้าเราได้พูดคุยนะคะเช่น ได้เรียนรู้เรื่องของภาษามารยาทและก็อารมณ์นะคะจากผู้ที่เราไปพูดคุยนะคะสัมภาษณ์อย่างเงี้ยเราก็จะมี ความคิดหรือมีแนวทัศนคตินะคะในการที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมเพิ่มมากขึ้นนะคะเช่นการสนทนาของคนในท้องถิ่นนะคะ ก็จะสร้างความมีชีวิตชีวาในการเล่าเรื่องราวต่างๆนะคะการใช้ถ้อยคำ หรือแม้กระทั่ง การวิเคราะห์นะคะเรื่องราวอย่างลึกซึ้งนะคะทำให้เราเนี่ยเข้าใจถึงแก่นนะคะ คำว่าแก่นของ วัฒนธรรมนะคะจากผู้รู้นะคะในท้องถิ่นนั้นๆนักเรียนก็จะได้เปิดเขาเรียกว่าเป็นการเปิดวิสัยทัศน์เปิดมุมมองนะคะให้ เห็นคุณค่านะคะของวัฒนธรรมมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการเข้าร่วม กิจกรรมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ร่วมกิจกรรมว่าทำประเพณีในท้องถิ่นนะคะเช่นการทำบุญในวันสำคัญต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่ง การเข้าร่วมวัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะในโอกาสที่สำคัญตามความเหมาะสม ที่นักเรียนจะพึงกระทำได้นะคะอันนี้นักเรียนก็ถือได้ว่าเข้าไปมีส่วนร่วมนะคะในการ อนุรักษ์วัฒนธรรมนะคะอย่างเช่น ในเรื่องของการจัดงานเทศกาลต่างๆนะคะนักเรียนก็อาจจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการ เตรียมงานจัดการแสดงนะคะ อันนี้ก็ นักเรียนก็สามารถที่จะมีส่วนร่วมอย่างเช่นวันลอยกระทงนักเรียนก็ ร่วมกัน ทำกระทงกับวัดไทรใหญ่รวมแม้กระทั่งในเรื่องของการไปรับชมนะคะ กิจกรรมตักบาตรกลางน้ำนะคะหรือแม้กระทั่งนักเรียนถ่ายภาพเผยแพร่นะคะไปยังโลกโซเชียลอันนี้นักเรียนก็สามารถ ที่จะ เป็นช่องทางหนึ่งนะคะในการจะอนุรักษ์วัฒนธรรมของเราได้นะคะแบบง่ายๆนะคะนักเรียนสามารถที่จะทำได้ในแบบฉบับของตัวเองนะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าวัฒนธรรมไทยที่ควรอนุรักษ์มีอะไรบ้างนะคะ วัฒนธรรม ไทยนะคะที่นักเรียนควรอนุรักษ์ก็จะแบ่งเป็น3อย่างนะคะก็คือ วัฒนธรรมทางด้านวัตถุนะคะอย่างเช่น สถาปัตยกรรมโบราณสถานโบราณวัตถุนะคะ การแต่งกายเครื่องมือเครื่องใช้นะคะหรือแม้กระทั่งยาไทยนะคะ 2. วัฒนธรรมทางด้านสหธรรมก็คือ มารยาทต่างๆการไหว้นะคะ การยิ้มความเอื้ออาทรความมีมิตรไมตรีต่อกันนะคะภาษาวรรณคดีนะคะแล้วก็วัฒนธรรมทางด้านเนติธรรมก็คือการเคารพนะคะกฎระเบียบประเพณีต่างๆนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติของไทยนะคะอันนี้ก็จะเป็น ช้างไทยนะคะซึ่งเป็นช้างที่ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะคะประจำชาติไทยนะคะหรือแม้กระทั่งการ ก่อสร้างนะคะศาลาไทยออกแบบเป็นแบบทรงไทยนะคะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะไม่เหมือนกับตะวันตกนะคะแล้วก็ เราบ้านเรานะคะก็มีดอกไม้ประจำชาติก็คือดอกราชพฤกษ์นะคะอันนี้ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติไทยตะวันตกเห็นก็บอกได้เลยว่านี่คือประเทศไทยนะคะค่ะสำหรับ ในเนื้อหานี้นะคะครูก็ให้นักเรียนนะคะได้ทำกิจกรรมในการที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมที่บูรณาการในเนื้อหาบทที่ 4 เรื่องหน้าที่พลเมืองด้วยนะคะ10 คะแนนก็คือให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพนะคะที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมด้านต่างๆนะคะ ที่นักเรียนสนใจนะคะภาพวาดนะคะที่นักเรียนวาดจะต้อง สามารถที่จะสะท้อนและก็สื่อความหมายถึงวัฒนธรรมได้นะคะ ทีนี้นักเรียนวาดอย่างไรใส่กระดาษอะไรนะคะนักเรียนสามารถที่จะวาดในกระดาษสมุดนะคะอาจจะเต็มหน้ากระดาษหรือครึ่งหน้ากระดาษนะคะตามความสวยงามนะคะ หรืออาจจะวาดในกระดาษ A4 หรือกระดาษอื่นๆก็ได้ ตามความเหมาะสมของนักเรียนพร้อมทั้งตกแต่งนะคะให้สวยงามนะคะอันนี้ครูก็ให้เวลา1สัปดาห์นะคะในการที่จะประดิษฐ์ชิ้นงานอันนี้ขึ้นมานะคะตัวอย่างอย่างเช่น ภาพวาดอันนี้นะคะ ด้านล่างนะคะที่นักเรียนเห็นจะเป็นตัวอย่างค่ะภาพวาดที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมทั้งสิ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพแรกก็จะเป็นวิถีชีวิตของชาวอีสานนะคะอันนี้ก็จะเป็น วิถีชีวิตการทำมาหากินนะคะอันภาพที่2ก็คือ ประเพณีลอยกระทงนะคะ อันนี้ก็สะท้อนถึง วัฒนธรรมประเพณีนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นการก่อเจดีย์ทรายในวันสงกรานต์นะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นภาพนะคะ ภาพผู้หญิงที่ใส่ชุดพื้นเมืองนะคะ หรือชุดประจำถิ่นนะคะ ในการที่จะ ร่วมกิจกรรมนะคะ ทางด้านวัฒนธรรมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่อยู่เบื้องหลังนะคะ ด้านหลัง ก็จะเป็นภาพที่สะท้อนถึง ความเป็น ไทยนะคะ ความเป็นท้องถิ่นนะคะ อันนี้ก็คือภาพตัวอย่างนะคะที่นำมาให้นักเรียนดูนะคะ ที่จะสะท้อนถึงวัฒนธรรมไทยด้านต่างๆนะคะ อันนี้ครูก็ให้นักเรียนทุกคนนะคะทำเป็นงานเดี่ยวนะคะ ก็ส่งในสัปดาห์ที่นักเรียนมาเรียนออนไซต์นะคะ ค่ะสำหรับ เนื้อหาที่ครูได้กล่าวไปนะคะ ก็อ้างอิงนะคะในส่วนของหนังสือแล้วก็ ตัวอย่าง point นะคะที่นำมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ที่ ได้จัดทำข้อมูลไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ